กุมไหมอ่ะ
ตีข่าวนั้นมันได้เคล็ดลับ มันถูกหม้อข้าวตัวเองนะวันนี้
ถูกเอาแต่เฉพาะหน้านี่ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นคนจากที่อื่นมานะ ครับท่าน ปลัดครับเป็นไงฮะลองเล่าเหตุการณ์หน่อยครับ
ครับก็วันนี้นะครับภายใต้การอำนวยการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร แล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่านสมพรประจิตเพชรนะฮะก็ได้สั่งการนะฮะให้ทางชุดปฏิบัติการ ตรวจลงทุเรียนอ่อนของอำเภอหลังสวนนะฮะโดยมีทาง เราบูรณาการกันระหว่างทางฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอนะครับได้ลงไปทำการ ตรวจ ไปตรวจสอบทุเรียนอ่อนนะฮะซึ่งที่ได้รับแจ้งมาฮะผลปรากฏว่าทางเราก็ได้เข้าไปทำการตรวจสอบและวัดปริมาณค่าแป้งฮะค่าน้ำตาลของทุเรียนอ่อน ปรากฏว่าต่ำกว่าราคาที่ทางราชการกำหนดไว้ เราจึงได้ทำการจับกุมตรวจยึดแล้วก็จับกุมส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีฮะทางนี้นะฮะทางอำเภอหลังสวนโดยท่านนายอำเภอฮะก็ได้กำชับมาตลอดฮะโดยได้ประสานทางผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นฮะให้ลงไปตรวจสอบนะสถานที่ประกอบ ลงผลไม้ฮะไม่ว่าจะเป็นทุเรียน หรืออะไรก็ตามฮะให้ปฏิบัติตามมาตรการ ของทางราชการที่ได้กำหนดไว้คืออย่าจำหน่ายทุเรียนอ่อนฮะนะครับ แล้วก็ทางนี้อำเภอก็จะพยายามลงไปตรวจสอบทุกแห่งฮะพยายามจะทำให้ทุกแห่งฮะหรือว่า ตามสถานประกอบการที่ได้รับคำร้องเรียนมาฮะก็จะลงไปทุกแห่งนะครับ ทางนี้นะฮะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับ ซึ่งเราจะทำอย่างต่อเนื่องนะครับ
จะอยู่บริเวณไหนฮะวันนี้
ลงที่ไปจับนะฮะ อยู่ที่ในหมู่ที่ 11 ตำบลนาขานะครับอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ
ถนนสายไหนครับ
ถนนสายเพชรเกษมฮะขาขึ้นครับผม
อ๋อ ริมถนนเอเชีย
ริมถนนครับถนนเอเชียนะครับ
ขาขึ้นนะ
ครับผมครับผม
มาได้ลงเดียวใช่ไหมฮะ
วันนี้เราได้ลงเดียวครับ วันนี้ลงเดียว
เป็นลงใหญ่ไหม
เป็นลงใหญ่ฮะเป็นลงใหญ่นะครับ เป็นลงใหญ่
อ๋อแล้วก็เป็นส่งออกต่างประเทศไหม
อาจจะเป็นรถ จากสภาพลงก็ส่งออกต่างประเทศฮะคือแพ็คไว้แพ็คเพื่อส่งออกไว้เรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้แล้วก็ตรวจสอบข้างในมีทุเรียนกี่ลูกได้อะที่คิดว่าน่าจะอ่อนเนี่ย ที่ยึดมา
ที่เราตรวจสอบที่ยึดมาตอนนี้เรายึดมาทั้งหมด เราทำการตรวจสุ่มตรวจจำนวน3ลูกพบว่าอ่อน2ลูก
อืม อืม
นะฮะแล้วก็เราทำการตรวจยึดมาทั้งหมดเอามาเป็นของกลางทั้งหมด3กล่อง
สามกล่องกล่องหนึ่งประมาณกี่ลูกได้ฮะ
ครับ กล่องหนึ่งประมาณ 4-5 ลูกฮะ
สี่ห้าลูกเนาะก็ตกประมาณ10
ครับผมครับ
กว่าลูกเนาะ
ครับผมครับ
เอามาดำเนินคดี
ครับดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
นะได้ผู้ต้องหามากี่คนนะ
ได้ผู้ต้องหามา1คนนะเป็นผู้จัดการสถานประกอบการนะครับ
มาหนึ่งคนนะ อ๋อครับผมโอเค